อ่านะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดของการเล่นดนตรีนะครับ อ่าก็คือเรื่องของจังหวะนะครับ จังหวะ จะจะทำให้เราเล่นดนตรีได้ดีไม่ดีนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเวลาเราเล่นนะเราเล่นถูกจังหวะไหมวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการฝึกตีคอร์ดนะครับ ให้เข้ากับจังหวะนะครับ โดยใช้ metronome นะครับหรือเครื่องประกอบจังหวะนะครับ ซึ่งตัว metronome นี้นะครับเรามันมันสามารถโหลดเป็นมันอยู่ในแอปนะครับ มากมายนะครับ แล้วก็ถ้า ใน YouTube ก็มีนะครับ จังหวะก็มีไล่ตั้งแต่ช้าจนไปถึงเร็วนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงจังหวะที่ช้าๆนะครับ เพราะการฝึกดนตรีเราควรที่จะเล่นช้าๆก่อนนะครับ วันนี้ผมก็จะ ฝึกในจังหวะ ที่ หกสิบ นะครับ ซึ่งเป็นจังหวะที่ช้าค่อนข้างช้านะครับ วิธีการนำจังหวะมาประกอบกับการเล่นคอร์ดนะครับ อย่างแรกคอร์ดนะครับ เราจะใช้ คอร์ด G นะครับ E minor E minor นะครับ คอร์ด C คอร์ด D นะครับ เราจะเล่นในคีย์ G นะครับครับ เล่นเป็นคอร์ดวน G E minor C D ที่ที่ผมเคยสอนไว้ในคลิป ก่อนหน้านี้นะครับ ทีนี้วิธีการฝึกก็คือให้เรา เปิด metronome มาก่อนเนาะ อันนี้จังหวะที่ หกสิบ นะครับ เป็นจังหวะช้าครับ ทีนี้เราจะจับจังหวะยังไง ให้เราดีดจังหวะที่หนึ่งนะครับ โดยดีดลงไปก่อนนะครับ ให้เข้ากับจังหวะนะครับ เปลี่ยนคอร์ด ให้ดีดแปดครั้ง อ่าทีนี้ลองดีดแค่สี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ดีดลงสลับ ผมจะดีดขึ้นดีดลงนะ จังหวะละ ให้นับไปด้วย หนึ่งและสองและสามและสี่และ และสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และ อ่าอย่าลืมว่า ดีดไปด้วยต้องฟังเสียงไปด้วยนะครับอย่าให้มันคล่อม อ่า จังหวะเท่าเดิมแต่วิธีการดีดเปลี่ยนไป หนึ่งและสองและสามและสี่และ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 หนึ่ง สองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ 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 หนึ่งและสองและสามและสี่และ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 หนึ่งสองสามสี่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  อ่านะครับก็ประมาณนี้นะครับ